สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ และสมาชิกทุกท่าน สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ เสนอโรคกรดไหลย้อนนะครับ โรคการไหลย้อน จากกระเพาะอาหารมา ที่หลอดอาหารนะครับ หรือที่นิยมเรียกกันว่ากรดไหลย้อนนะครับ คนไทยที่คุ้นเคยกันดีกับโรคกระเพาะอาหาร ฉะนั้นเมื่อเกิดอาการเรอเปรี้ยว หรือมีรสขมในปาก ปวดแสบปวดร้อนในช่องท้องส่วนบนนะครับ บริเวณหน้าอก ก็คิดกันไว้ก่อนว่านั่น เป็นอาการของโรคกระเพาะอาหาร ทั้งที่ความจริงแล้วอาจจะ เป็นโรคกรดไหลย้อนก็ได้นะครับ จากการ กรดไหลย้อนสู่กระเพาะอาหารนะครับ คือภาวะที่มีกรดหรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหารไหล ย้อนขึ้นมาบริเวณหลอดอาหาร ซึ่ง หลอดอาหารก็เป็นอวัยวะ ที่ไม่ทนต่อกรดนะครับ จึงทำให้อาการอักเสบของหลอดอาหาร โดยปกติหลอดอาหารจะมีการบีบตัวและไล่อาหารลงด้านล่าง และหูรูดทำหน้าที่ ป้องกันการไหลย้อนของน้ำย่อย หรือกรด หรืออาหารไม่ให้ย้อนคืนมาที่บริเวณหลอดอาหารได้ แต่ในปัจจุบันหูรูดนี้ ทำงานน้อยลงบ้างในบางคน ซึ่งตรวจพบได้ประมาณ1 ใน 5 คน พบในคนทั่วไป ทุกกลุ่มทุกช่วงอายุ แต่จะได้พบมากในคนอ้วนหรือคนที่สูบบุหรี่ และ การไหลย้อนของกรดนั้นถ้ามีมากอาจไหลย้อนออกข้างนอกหลอดอาหารก็ได้ อาจทำให้มีผลต่อกล่องเสียงลำคอ หรือปอดได้ ซึ่ง หากละเลยไม่ไปพบแพทย์ หรือทำการรักษา อาจทำให้เป็นเรื้อรังกลายเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้ ภาวะของกรด ไหลย้อนแบ่งได้ออกเป็น3ระดับนะครับ ระดับแรก ผู้ป่วยมีภาวะกรดไหลย้อนบ้างในบางครั้ง เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง แล้วก็หายไปไม่มีผลต่อสุขภาพมากมายนะครับ อันดับที่2ระดับที่2นะครับ ผู้ป่วยจะมีอาการกรดไหลย้อนขึ้นมาเฉพาะบริเวณหลอดอาหาร นะครับ ระดับที่3ผู้ป่วยจะมีกรดไหลย้อนออกจากกระเพาะอาหารมากจนขึ้นไปถึงกล่องเสียงหรือหลอดลม นะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุของกรดไหลย้อน โรคกรดไหลย้อนเกิดจาก การผิดปกติของหูรูดหลอดอาหาร หรือความผิดปกติ ในการบีบตัวของหลอดอาหารของผู้ป่วยเอง และ ยังมีปัจจัยอื่นเสริมอีกด้วย เช่น ข้อ1นะครับการกินอิ่ม หรือกินอาหารเสร็จยังไม่ถึง4ชั่วโมงแล้วนอน นะครับข้อที่2โรคที่เกิดจากกระเพาะอาหารส่วนต้น ยื่นเข้าไปในกระบังลมนะครับ อันที่3นะครับสูบบุหรี่ อันที่4การดื่มสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำอัดลม ข้อที่5ก็คือรับประทานอาหารประเภทของทอดของมันหรืออาหารที่มีรสเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุของโรคกรดไหลย้อนนะครับ อาการ บอก อาการนอก หลอดอาหารบริเวณกล่องเสียงและหลอดลม ผู้ป่วยจะมีอาการดังนี้ก็คือไอเรื้อรัง นะครับผู้ป่วยจะมีการไอเรื้อรังแล้วก็เจ็บคอ เสียงแหบ โดยเฉพาะในตอนเช้าเนื่องจากเวลานอนกรดจะไหลย้อนขึ้นมาได้มากนะครับ ผู้ป่วยปอดอักเสบเจ็บหน้าอกได้นะครับ การรักษา เบื้องต้นก็คือรักษาด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ งดสูบบุหรี่หรือสูบน้อยลงนะครับ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และ น้ำอัดลมชาและก็กาแฟนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือลดอาหารที่ว่ามันแล้วก็ของทอดของหวาน นะครับ ข้อที่3ก็คือ รับ การรับประทานอาหารให้เป็นเวลา หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารก่อนนอนอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมง นะครับ ข้อที่4ลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์พอดี ข้อที่5แนะนำการรักษากรดไหลย้อน คือข้อ1คือปรับเปลี่ยน นิสัยและการดำเนินชีวิตประจำวัน การรักษาวิธีนี้นะครับ มีความสำคัญมากโดยผู้ป่วยจะมี อาการน้อยลง ป้องกันไม่ให้เกิดอาการและเพิ่ม คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยด้วย ลดปริมาณกรดในกระเพาะอาหารและป้องกันไม่ให้กรดไหลย้อนกลับขึ้นมาทางเดินอาหาร และทางเดินหายใจได้ ส่วนบนมาก จะสำคัญด้วยการรักษาวิธีนี้ควรทำอย่างต่อเนื่องด้วย แม้ว่าผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้นหรือหายดีแล้วก็ ไม่ต้องทานยาแล้วก็ตาม นะครับ นิสัยส่วนตัวนะครับถ้าเป็นไปได้ ควรพยายามลดน้ำหนักถ้ามีน้ำหนักเกิน เนื่องจากภาวะน้ำหนักเกินเนี่ย ทำให้ความดันในช่องท้องมาก และทำให้กรดไหลย้อนขึ้นได้มากนะครับ พยายามหลีกเลี่ยง อย่าเครียด และสูบบุหรี่ควรเลิก เพราะความเครียดและการสูบบุหรี่นั้น ทำให้เกิดการหลั่งกรดมากขึ้น ถ้าไม่เคยสูบบุหรี่ควรหลีกเลี่ยง การสูบบุหรี่หรือ ควันบุหรี่ หลีกเลี่ยงการสวมเสื้อผ้าที่คับจนเกินไป โดยเฉพาะบริเวณเอวนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือการรับประทานอาหารนะครับข้อนี้นิสัยในการรับประทานอาหาร หลังจากรับประทานอาหารทันทีพยายามหลีกเลี่ยงการนอนราบ การออกกำลังกายการยกของหนัก เอี้ยวหรือก้มตัวนะครับหลังรับประทานอาหารทันที ก็ไม่ควรทำสิ่งนั้นนะครับ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหาร มื้อดึกและไม่ควรรับประทานอาหารใดๆอย่างน้อยภายในระยะเวลา3ชั่วโมงก่อนนอน นะครับนี่ พยายามรับประทานอาหารที่มีไขมันน้อยที่มีไขมันต่ำ และพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่ปรุงด้วยการทอด อาหารมัน พืชผักบางชนิดเช่นหัวหอมหัวกระเทียมมะเขือเทศ และพวกฟาสต์ฟู้ดและช็อกโกแลตแล้วก็ถั่ว ลูกอมสาระเน เนยไข่นม หรืออาหารที่มีรสจัด เช่นเผ็ดจัดเปรี้ยวจัด เค็มจัดหวานจัดเป็นต้น รับประทานอาหารให้อยู่ในปริมาณที่พอดีในแต่ละมื้อ ไม่ควรรับประทานอาหารมากเกินไป ควรรับประทานอาหารปริมาณน้อยๆแต่บ่อยครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มบางประเภทเช่นกาแฟ แม้จะเป็นกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนก็ตามนะครับ แล้วก็ชาน้ำอัดลม เครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์เช่นเบียร์ วิสกี้ไวน์แล้วก็ โดยเฉพาะในตอนเย็นๆนะครับ นิสัยการนอนนะครับที่จะควรจะปรับก็คือหลังถ้านอนหลังรับประทานอาหารควรรอประมาณ 3-4 ชั่วโมง เวลานอน ควรหนุนเตียงให้สูงขึ้นประมาณ 6-10 เซนจากพื้นราบนะครับ โดยใช้วัสดุรองขาเตียงก็ได้ครับ เช่นไม้อิฐอะไรก็แล้วแต่ครับอย่ายกศีรษะให้สูง ขึ้นโดยใช้หมอนรองศีรษะเพราะ จะทำให้ความดันในช่องท้องเพิ่มขึ้นมากนะครับ พบว่า ร้อยละประมาณ 90 ของผู้ป่วยที่ มีอาการโรคกรดไหลย้อนนะครับ สามารถควบคุมอาการได้ด้วยยา เพื่อลดปริมาณกรดในกระเพาะอาหาร หรือเพิ่มการเคลื่อนย้ายของระบบทางเดินอาหาร ในการกำจัดกรด ในปัจจุบันเช่นยาจะพวกกลุ่ม มียาบางกลุ่มนะครับที่ใช้ แบบนี้ได้นะครับ เป็นยาที่สามารถยับยั้งการไหลของกรดได้ดีนะครับ สามารถเห็น ผลรักษาเร็วควรรับประทานอย่างสม่ำเสมอตามแพทย์สั่งด้วย ถ้าเอายาในพวกนี้มาใช้นะครับ ไม่ควรลดขนาดยาหรือหยุดกินยาเองนอกจากแพทย์นำและ ควรมาพบแพทย์ ตามที่แพทย์นัดอย่างสม่ำเสมอนะอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผู้ป่วยบางรายอาจจะใช้เวลาประมาณ 1-3 เดือน กว่าที่อาการต่างๆจะดีขึ้น อาการต่างๆเนี่ย อาจจะไม่ดีขึ้นเร็ว แต่ต้องใช้ การ ต้องใช้เวลาในการหาย เพื่ออาการต่างๆจะดีขึ้นผู้ป่วยก็สามารถปรับเปลี่ยนนิสัยและการดำเนินชีวิต ข้างต้นดังกล่าวได้ และการรับประทานอาหารอย่างต่อเนื่อง แพทย์จะปรับยาลดลงเรื่อยๆทีละน้อย และที่สำคัญไม่ควรซื้อยารับประทานเองนะครับ เนื่องจากยาบางชนิดทำให้กระเพาะอาหารมีการหลั่งกรดเพิ่มขึ้น หรือกล้ามเนื้อหูรูดของ หลอดอาหารส่วนล่างคลายตัวมากขึ้นนะครับ อีกอย่างคือการรักษาโดยใช้ยา จะเห็นผลดีที่สุดนะครับเมื่อมีการอักเสบของหลอดอาหาร ตัวยาลดกรดต่างๆที่ใช้สำหรับผู้ป่วย ที่มีอาการไม่รุนแรง และยานี้จะมีประสิทธิภาพในการรักษากรดไหลย้อนทันที ที่แพทย์นิยมใช้ปัจจุบัน ยาคือยาลดกรดในกลุ่มจำพวก proton pump inhibitor นะครับชื่อ proton pump in เนี่ยครับ pump inhibitor นะครับนั่น โดยการใช้ยาพวกกลุ่มนี้ก็ต้องอยู่ในภายใต้การดูแล ของแพทย์ ถ้าไม่ดีขึ้นอาจพิจารณา ให้มีการตรวจเพิ่มเติมก็ได้ครับถ้าการรักษาโดยใช้ยา ก็คือโดยการกลืนแป้ง ตรวจกระเพาะ แล้วก็โดยการส่องกล้องตรวจกระเพาะก็ได้ แต่ก็ไม่นิยมใช้นะครับเพราะวินิจฉัยได้ยาก ถ้าการผ่าตัด วิธีสุดท้ายคือการผ่าตัดที่ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง รักษาด้วยยาแล้วไม่ดีขึ้นนะครับต้องรักษาโดยการผ่าตัด ผูกหูรูดกระเพาะอาหารเพื่อป้องกันไม่ให้กรดไหลย้อนขึ้นมาอีกนะครับ นี่ก็เป็น ความรู้สำหรับกรดไหลย้อนคนที่เป็นส่วนมากคนจะเป็นกรดไหลย้อนกันเยอะนะครับในช่วงนี้ก็อยู่กับ เกี่ยวกับการกินการนอนด้วยครับแล้วก็ การทำงานด้วยครับส่วนมากจะเร่งรีบไปทำงานกันครับ ทำงานเสร็จกินข้าวก็ต้องบางคนก็ต้องรีบนอนเพื่อจะไปทำงานในวันต่อไปครับทำให้เกิด กรดไหลย้อนได้เยอะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับด้วยนะครับจะมีความรู้ใหม่ๆมาอีกเพิ่มเติมให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ